สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมไม่ได้พามาดูน้ำ ท่วมนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าถุงเงินนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยนะครับผม นี่ครับเจ้าถุงเงินครับ แพะที่พามาดูวันนี้ก็คือเจ้าถุงเงิน กำลังท้องนะครับตอนนี้กำลังท้องแต่ว่าเขาเป็นขาอ่อนแรงนะครับ เจ้าถุงเงินนี้เคยเป็นขาอ่อนแรงครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นเขาท้อง ออกลูกมานี่ครับ ลูกเขาตัวนี้เจ้าพลอยนะครับ เขาก็เป็นขาอ่อนแรงครั้งหนึ่งแล้วครับตอนนี้เขาก็มาท้องอีก แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกลูกนะครับแต่ว่าเขาเป็นขาอ่อนแรงนะครับตอนนี้ เราก็จึงจับแยกนะครับ อันนี้เราจับแยกให้ มาอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราแยกต่างหากครับกับฝูงใหญ่นะครับ แยกคนละคอกนะครับเพื่อที่จะ รักษาเขานะครับขุนเขานะครับให้กินอาหาร ให้อิ่มนะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ลูกสาวเขายังติดแม่อยู่นะครับ แยกออกไปข้างนอกก็สักพักหนึ่งก็จะร้องหาแม่ก็เลยจับมาใส่คอกเดียวกันนะครับตอนนี้นะ นี่นะครับเจ้าถุงเงินนะ อันนี้ก็คือฝูงที่ แยกไว้ต่างหากนะครับ เป็นสองครั้งแล้วนะครับตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสองครั้งแต่ว่าเขาก็ยัง หน้าตาสดใสนะครับยังกินอาหารได้ปกตินะครับ เพียงแต่ขาเขาไม่มีแรงนะครับอันนี้ครับ เจ้าถุงเงินครับ นี่นะครับเขายังกินอาหารได้ปกตินะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีแรงนะครับอันนี้ขาเขาไม่มีแรง นี่ ตัวก็ยังถือว่าไม่ผอมนะครับอ้วนเลยนะครับตัวนี้ถุงเงินนะฮะนี่ นี่ส่วนลูกสาวเขานะครับ เจ้าพลอยนะครับอันนี้ฮะนี่ นี่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับเจ้าพลอยนะครับ มามาแย่งอาหารแม่กินอีกนะครับมาอยู่ในคอกนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็คงรักษา จนกว่าจะหายนะครับอันนี้ ก็อันนี้ท้องน่าจะประมาณสามเดือนกว่าแล้วครับสามสี่เดือนแล้ว เดี๋ยวใกล้คลอดก็จะลำบากนะครับ นี่นะครับ เราก็เลยต้องนอนขุนอาหารให้นะครับ อาหารก็จะมีพวกกระถินนะครับพวกผิวถั่วเหลืองหัวอาหารพวกกล้วยพวกนั้นนะครับ ที่เรา ให้กินนะครับ นี่นะถุงเงิน นี่ครับถือว่าไม่ผอมนะครับ เขาค่อนข้างจะอ้วนนะครับถ้าถุงเงินกินได้นะครับถึงจะเป็นขาอ่อนแรงก็จริงนะครับ นี่ส่วนลูกสาวเขาจะพาไปดูนะครับ นี่ครับน้องพลอยนะครับ น้องพลอยก็ได้ แพะคลอดมาก็เกือบปีแล้วครับประมาณเกือบสิบเดือนแล้วครับเก้าเดือนสิบเดือนแล้วนะครับอันนี้ฮะ นี่ครับอันนี้ก็ ตัวโตเหมือนกันครับน้องพลอยในตัวโตมากเลยนะครับ ถึงจะท้องด้วยนะครับท้องประมาณสองสามเดือนเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ แต่ยัง ไม่ห่างแม่เลยนะครับ ยังติดแม่อยู่นะครับ ปล่อยออกให้ไปอยู่อีกคอกหนึ่ง ก็ไม่ยอมนะครับร้องครับนี่ เขาจะนอนกับแม่เขาตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม